สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของฮั่งเส็งเช้า VIP นะคะ VIP เช้ากับ VIP บ่าย ประจำวันที่ 23 กรกฎาคม 65 เนาะ ก่อนอื่นก็มีคำเตือน ทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันนะ VIP เช้าตัวเด่นก็คือ 0 กับ 3 ตัวรองก็คือ 2 กับ 5 นะคะ 0 ก็ 0 2 0 3 0 5 0 6 0 8 3 ก็ 3 0 3 1 3 5 3 7 3 8 2 0 2 0 2 1 2 3 2 5 2 9 5 0 5 1 5 2 5 3 5 7 5 9 3 5 0 5 3 2 5 2 1 6 3 1 3 5 1 จับคู่ก็ 0 3 3 0 3 2 2 3 3 5 5 3 0 2 2 0 0 5 5 0 เด้อ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ อย่าลืมมาไปซื้อบ่ายเด้อ4ตัวมันนี่นะ ต่อไปฮั่งเส็ง VIP บ่าย ตัวเด่นก็คือ 8 กับ 1 ตัวรองก็คือ 9 กับ 6 นะคะ ก็ 8 0 8 1 8 3 8 6 8 9 1 ก็ 1 1 1 3 1 4 1 6 1 8 1 9 โอ้ยเราก็อยากจะขำเนาะ ตัวรองก็ 6 กับ 9 ก็ 6 1 6 3 6 4 6 8 6 9 9 1 9 2 9 4 9 6 9 7 มันก็จะออกจากหัวกระท้ายนะ หรือจะจับคู่กันก็ 8 1 1 8 8 6 6 8 8 9 9 8 9 6 6 9 3 ตัวก็ 8 6 4 4 1 6 9 1 6 6 8 1 แล้วก็ 2 4 6 อย่าลืมว่าไปซื้อเช้าด้วยนะไอ้4ตัวนี้นะคะ จับไขว้ซื้อเอาเนาะ เช้าก็ลงมาซื้อบ่ายด้วยนะสำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้เนาะก็ขอให้ทุกคนโชคดีทั้ง2แนวทางนะคะ ขอบคุณทุกคนที่กดติดตามกด Subscribe ให้เนาะ ช่วยพากันกดไลค์ให้มั่งเด้อเดี๋ยวช่องเรามันจะโดนปิดเด้อมันไม่มีใครไลค์ให้เลยนี่นะพากันดูกันเฉยๆนี่นะ